อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สองร้อยหกสิบแปด ยามนี้จินเฮาได้กลายเป็นนักดีดพิณที่มีชื่อเสียงไปทั่วเมืองหลวงแล้ว คนไม่น้อยยอมที่จะจ่ายเงินนับพันตำลึงทองเพื่อได้ฟังเพลงบรรเลงของเขาสักบท แต่กลับไร้หนทาง หากผู้ใดได้ฟังเขาบรรเลงเพลงด้วยตนเองแม้เพียงสักบทก็มากพอจะทำให้ภาคภูมิใจยิ่งแล้ว ทว่าเมื่อบทเพลงนี้ได้แพร่ออกไป ผู้คนก็นำไปบรรเลงตามต่อๆกัน จนกลายเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไป แต่ครั้นเจินเมี่ยวได้ยินข่าวนี้ นางกลับกัดกลุ้มจนหน้านิ่วคิ้วขมวด การยืมบทกวีในภพก่อนของตนมาใช้จนมีชื่อเสียงโด่งดังเช่นนี้ คงมิถูกฟ้าผ่าตายใช่หรือไม่ หลัวเทียนเฉิงคนชั่วช้า นางเขียนจดหมายให้เขาเพียงคนเดียวเท่านั้น เหตุใดผู้คนถึงได้รู้กันไปทั่วเล่า รอให้พบกันก่อนเถิด คงได้เห็นดีกันแน่ ฮึ ต่อไปจะไม่ส่งเนื้อวัวแห้งไปให้เขาอีกแล้ว คราวหน้าส่งแค่เต้าหู้แห้งก็พอแล้ว ขณะที่เจินเมี่ยวกำลังโมโหอยู่ เสวี่ยเอ๋อก็เข้ามารายงานว่า ต้าไหนใน คุณหนูสามมาเจ้าค่ะ อืม เชิญคุณหนูสามเข้ามา ไม่นาน หลัวจือเจินก็เดินเข้ามา เจินเมี่ยวลุกขึ้นเอ่ยว่า เพิ่งหายดีไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงมาถึงนี่เล่า หากเกิดไม่สบาย เพราะอากาศหนาว คงไม่ดีแน่ หลัวจือเจินถูกเสวี่ยเอ๋อช่วยขึ้นมาจากน้ำอันหนาวเหน็บ ร่างกายของคุณหนูอย่างไรก็ย่อมบอบบางกว่าสาวใช้ นางจึงล้มป่วยลง รักษาตนกระทั่งยามนี้ถึงลุกขึ้นจากเตียงได้ ความจริง คนทั้งสองพบหน้ากันแล้ว เมื่อตอนไปน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่า หลายวันที่ผ่านมานี้ นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวจือเจินลุกขึ้นไปน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่าได้ พี่สะใภ้ใหญ่ ข้าได้ยินว่าวันนั้นท่านเป็นคนช่วยท่านย่าเอาไว้ ตอนนั้นเจินเมี่ยวมิได้พูดอันใดมากนัก กระทั่งวันนี้ที่ไปน้อมทักทาย หลัวจือเจินจึงได้ยินฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยถึงเรื่องนั้น ทำให้นางรู้สึกขอบคุณเจินเมี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีก จึงรีบมาที่นี่นั่นเอง เจินเมี่ยวยิ้มแล้วเอ่ยว่า ช่วยหรือไม่ช่วยไม่สำคัญหรอก ท่านย่าปลอดภัยย่อมเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว แต่ข้าก็ต้องเอ่ยขอบคุณพี่สะใภ้ใหญ่สักคำ ก่อนหน้านี้เป็นข้าเองที่ไม่รู้ความ หลัวจือเจินย่อกายคารวะขอบคุณนางคราหนึ่ง เจินเมี่ยวประคองนางขึ้น เรื่องในอดีตมิจำเป็นต้องเอ่ยถึงอีก ข้าเห็นว่าท่านย่าเองก็มิได้มีท่าทีจะตำหนิเจ้าเลย ความกตัญญูที่เจ้ามีต่อท่านย่า ท่านย่าย่อมเข้าใจอย่างแน่นอน ต่อไปแค่ทำใจให้สบายและกตัญญูต่อท่านย่าให้มากๆก็พอแล้ว เจ้าค่ะ หลัวจือเจินพยักหน้ารับ เมื่อหลัวจือเจินไปแล้ว เจินเมี่ยวกลับได้รับราชโองการให้เข้าวังหลวง นางจึงผลัดเปลี่ยนอาภรณ์แล้วตามขันทีเข้าวังไป ถวายพระพรหวงโฮ่วเพคะ เจ้าหวงโฮ่วยิ้มอย่างเป็นกันเอง ลุกขึ้นเถิด รีบนั่งลงก่อน ตั้งแต่ที่เจียงกุ้ยเฟยถูกลดตำแหน่งไปเพราะเจินเมี่ยว ใจของเจ้าหวงโฮ่วก็รู้สึกดีต่อเจินเมี่ยวไม่น้อย เจินเมี่ยวนั่งลงตามคำของนาง แต่ก็ยังมึนงงอยู่เล็กน้อย เจ้าหวงโฮ่วยิ้มพลางเอ่ยว่า ไม่มีอันใดหรอก แค่ได้ยินบทกวีที่เจ้าเขียนขึ้นบทนั้น แล้วอยากจะเรียกเจ้ามาพูดคุยด้วยสักหน่อย คนทั้งสองพูดคุยเรื่องทั่วไปอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เจ้าหวงโฮ่วจะเปลี่ยนหัวข้อไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เจินเมี่ยวกำลังรู้สึกมึนงงมากขึ้นทุกที ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์หญิงฟางโหรพอดี แต่มิได้จัดงานใหญ่โตอันใด เพียงเชิญท่านอ๋องและองค์หญิงทั้งหลายเข้าวังมาร่วมงานเท่านั้น ตอนนี้กำลังย่างเนื้อกวางกันอยู่ในอุทยาน พวกเจ้าต่างเป็นคนหนุ่มสาว ในเมื่อมาแล้วก็ไปร่วมสนุกสักหน่อยเถิด เจินเมี่ยวกำลังคิดจะปฏิเสธ แต่เจ้าหวงโฮ่วได้เอ่ยขึ้นมาก่อนแล้วว่า ชูเสวี่ยนำทางจาหมิงเซียนจู่ไปที นี่นี่นางมิได้คุ้นเคยอันใดกับองค์หญิงฟางโหร และที่สำคัญที่สุดคือนางยังไว้ทุกข์ให้กับนางเถียนอยู่ นางไปร่วมก็มิอาจกินเนื้อได้ ผู้อื่นกินแล้วตนเองนั่งมองนั้นเป็นเรื่องที่ทรมานที่สุดเลย เจินเมี่ยวชะงักฝีเท้าตน แล้วหันกลับไปจะเอ่ยปฏิเสธ แต่ตากลับเหลือบไปเห็นชายอาภรณ์สีเหลืองหลังฉากบังลม จึงกลืนวาจาที่ติดอยู่ตรงริมฝีปากลงคอไป มีอันใดหรือ เจ้าหวงโฮ่วยิ้มพลางเอ่ยถาม เจินเมี่ยวยิ้มแห้งๆ แล้วเอ่ยว่า หม่อมฉันเข้าวังมากระทันหัน จึงมิได้เตรียมสิ่งของใดมา หากไปเช่นนี้จะมิดูเสียมารยาทหรอกหรือเพคะ เจ้าหวงโฮ่วโบกมือไปมา แค่ไปร่วมสนุกกับคนในครอบครัวเท่านั้น ไหนเลยจะมีคำว่าเสียมารยาทกัน นางหันหน้าไปเอ่ยว่า หวานซวง ไปเอาต่างหูไข่มุกมาคู่หนึ่งเร็ว ไม่นานนางกำนัลใหญ่หวานซวงก็ถือกล่องเล็กๆสีแดงออกมา เปิดให้เจินเมี่ยวดู ด้านในมีต่างหูไข่มุก รูปโคมไฟอยู่ครู่หนึ่ง ไข่มุกสีม่วงอ่อนเม็ดหนึ่ง ถูกทองเส้นถักทอล้อมเอาไว้ เมื่อเขย่าต่างหู ไข่มุกก็จะกลิ้งไปมาอยู่ภายใน เครื่องประดับเช่นนี้ งดงามน่ารัก ฝีมือการทำประณีตยิ่ง แต่มิได้ดูล้ำค่าจนเกินไป การนำมันไปมอบเป็นของขวัญแก่สาวน้อยสักคนนั้น เหมาะสมอย่างยิ่ง เจ้าหวงโฮ่วยิ้มพลางเอ่ยว่า หากจาหมิงรู้สึกขัดเขิน ก็มอบมันเป็นของขวัญให้องค์หญิงฟางโหรเถิด เจินเมี่ยวพอจะเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้ว ผู้ที่ต้องการให้นางไปจริงๆ คงเป็นท่านผู้นั้นแน่ นางจึงมิรีรออันใดอีก เพียงเอ่ยขอบคุณออกไป เช่นนั้น จาหมิงขอหน้าหนาสักครา ด้วยการยืมบุปผาไปถวายพระพรแล้วกันเพคะ ตอนที่นางไปถึงกลิ่นหอมของเนื้อย่างก็ลอยมาพอดี นางได้ยินองค์หญิงฟางโหรเอ่ยอย่างขบขันว่า พี่สะใภ้หก ท่านย่างเนื้อไหม้หมดแล้ว ฝีมือแย่เหลือเกิน เจ้าเฟยช่วยรู้สึกไม่พอใจอยู่เล็กน้อย จึงกรอกตาคิดจะเอ่ยโต้ตอบกลับ แต่เห็นเจินเมี่ยวเดินมาพอดี จึงชี้ไปที่นางทันที นี่อย่างไร ผู้มีฝีมือดีมาแล้ว ทุกคนต่างเงยหน้าขึ้นไปมอง องค์หญิงฟางโหรหน้าเขียวขึ้นมาเล็กน้อย นางมาได้อย่างไรกัน เจินเมี่ยวเดินใกล้เข้ามาแล้ว ขณะที่องค์หญิงฟางโหรคิดจะตีสีหน้าบึ้งใส่ องค์หญิงและพระชายาทั้งหลายต่างก็กรูเข้าไปต้อนรับด้วยใบหน้าระบายยิ้ม จาหมิง เจ้ามาแล้วหรือ เดิมคิดจะชวนเจ้ามาด้วย แต่คิดว่าเจ้ามิใคร่สะดวกเท่าใด จึงมิได้ส่งเทียบไป องค์หญิงฟางโหรเผยสีหน้ายิ้มแย้ม แล้วหันไปถามว่า จาหมิงเซียนจู่ มีอันใดมิสะดวกหรือ แล้วแสดงท่าทีดั่งนึกขึ้นได้ พางเอ่ยว่า อ้อ ใช่แล้ว จวนจาหมิงเซียนจู่ มีผู้อาวุโสเพิ่งจากไป จึงอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ใช่หรือไม่ คนทั้งหลายต่างขมวดคิ้ว และเอ่ยในใจว่าฟางโหรอายุสิบสี่แล้ว เหตุใดจึงพูดจาไร้ความคิดเช่นนี้ ภายหน้าหลัวซื่อจือนั้นมิได้มีแต่ความโปรดปรานของเสด็จพ่อเท่านั้น แต่ยังมีผลงานการรบอีกด้วย นางมิให้เกียรติจาหมิงเซียนจู่ไม่พอ ยังวางอำนาจความเป็นองค์หญิงอีก ช่างไม่รู้อันใดบ้างเลย หากมิเห็นว่าแม่ทัพพยัคฆ์มังกรยังสู้รบอยู่ที่แดนเหนือ ผู้ใดจะอดทนมาร่วมกินเนื้อย่างในครานี้กันเล่า เจินเมี่ยวชำเลืองมององค์หญิงฟางโหรคราหนึ่ง หวงโฮ่วทรงรับสั่งให้ข้ามาเข้าเฝ้า ครั้นได้ยินว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์หญิง พระองค์จึงให้ข้ามาร่วมงานด้วย ข้าไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดขององค์หญิง แม้แต่ของขวัญ หวงโฮ่วก็เป็นผู้ช่วยจัดเตรียมให้ หากจะพูดว่านางไม่รู้จักรักษาขนบธรรมเนียม ก็ต้องโทษที่เชื้อพระวงศ์ไม่รักษาขนบธรรมเนียมก่อน คิดจะให้นางก้ำกลืนแบกหม้อดำนี้หรือ คิดผิดแล้ว องค์หญิงฟางโหรหน้าดำคล้ำขึ้นมา ในใจนั้นโมโหยิ่ง หวงโฮ่วให้นางมา เห็นชัดว่าต้องการกลั่นแกล้งตน ฮึ เห็นว่าพระมารดาของนางหมดอำนาจ จึงคิดจะรังแกกันงั้นหรือ ที่แท้ก็เป็นความต้องการของเสด็จแม่นี่เอง จาหมิงเซียนจู่จึงได้มาร่วมงาน องค์หญิงฟางโหรวตั้งใจเอ่ยเน้นย้ำในแต่ละคำ เจินเมี่ยวมีท่าทีตกใจเล็กน้อย แค่พระประสงค์ของหวงโฮ่วก็ยังมีมากพองั้นหรือ เอ่ยเช่นนี้เป็นการบอกว่าองค์หญิงฟางโหรวมิเห็นความสำคัญของวาจาเจ้าหวงโฮ่ว เดิมองค์หญิงฟางโหรวมิได้หมายความเช่นนี้ แต่เมื่อถูกเจินเมี่ยวเอ่ยออกมาเช่นนี้ นางกลับหาช่องว่างโต้ตอบไม่ได้เลย จึงอดถลึงตาใส่เจินเมี่ยวด้วยโทสะมิได้ เจินเมี่ยวกระตุกมุมปากอย่างไม่ใส่ใจ นางไม่รู้ว่าเจาเฟิงตี้ยืมวาจาของเจ้าหวงโฮ่วเพื่อให้ตนมาที่นี่ด้วยเหตุใด และต้องอยู่นานแค่ไหน แต่ซื่อจืออยู่ไกลถึงสนามรบ เวลานี้นางไม่อยากจะสร้างความไม่พอใจให้กับเจาเฟิงตี้นัก ใจจักรพรรดิยากแท้หยั่งถึง หากมีคนคิดจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้น เจาเฟิงตี้ก็อาจมีใจเอนเอียงได้ และนั่นอาจทำให้คนในสนามรบต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มมากขึ้น จาหมิง มานี่เร็ว มาช่วยข้าย่างเนื้อที เสียงราบเรียบเสียงหนึ่งดังขึ้น เจินเมี่ยวหันไปมอง นางยิ้มแล้วเดินเข้าไปหา ฉงสี่ ท่านก็อยู่ด้วยหรือ นางเดินปลีกตัวออกมาจากองค์หญิงฟางโหรวอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วไปนั่งลงข้างฉงสี่เซียนจู่ ก่อนจะเอ่ยด้วยความรังเกียจว่า ท่านย่างจนไหม้หมดแล้วกระมัง ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า เจ้าก็รู้ว่าข้ากินเป็นเพียงอย่างเดียว เจินเมี่ยวมองนางด้วยสายตาสับสน เป็นอันใดไปหรือ ข้าแค่รู้สึกว่าชอบท่านเหลือเกินเท่านั้นเอง มือของฉงสี่เซียนจู่ชะงักทันที นางกรอกตาใส่เจินเมี่ยวคราหนึ่ง ชอบข้ามากกว่าหลัวซื่อจืออีกหรือ เมื่อเกศาข้ายาวถึงเอว เรามาย่างเนื้อกินกันดีหรือไม่ เจินเมี่ยวหัวเราะยกใหญ่ คนทั้งสองก้มหน้าก้มตาย่างเนื้อด้วยกัน ทั้งยังพูดคุยหัวเราะกันไปพลาง เจินเมี่ยวหั่นเนื้อกวางเป็นชิ้นเล็กๆ เสียบใส่ไม้ชิ้นหนึ่ง สลับกับผิงกั่วอีกชิ้น แล้วทาด้วยน้ำมัน เมื่อเสียงซู่ซ่าดังขึ้น กลิ่นหอมของเนื้อที่คลุกเคล้ากับกลิ่นผลไม้ก็ลอยมา นางย่างพลิกไปมา พลางทาน้ำจิ้มปรุงรสไปด้วย ไม่นานเนื้อกวางสีสันน่ากินก็สุกได้ที่ องค์ชายหกเดินเข้ามาเอ่ยว่า นี่คืออันใดหรือ หอมอย่างยิ่ง เจินเมี่ยวเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาดูแคลน แล้วก็มองพื้นพลางเอ่ยว่า เนื้อกวางน่ะ หากไม่มีความสามารถในการสนทนาก็มิจำเป็นต้องพูดออกมาจะดีกว่า องค์ชายหกมิได้รู้สึกขายหน้าอันใด จาหมิง ย่างให้ข้าสักสองไม้เถิด ต้องต่อแถวเพคะ ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยออกมาคำหนึ่ง องค์ชายหกยิ้ม พลางมองฉงสี่เซียนจู่คราหนึ่ง แล้วพยักหน้า ได้ เช่นนั้นข้าขอต่อแถวอยู่หลังเจ้าแล้วกัน ฉงสี่เซียนจู่ยิ้มออกมา แล้วกระตุกแขนเสื้อเจินเมี่ยวคราหนึ่ง จาหมิง ย่างให้ข้าสิบห้าไม้ องค์ชายหกได้แต่เงียบงัน เมื่อองค์ชายหกเอ่ยขึ้นเช่นนี้ คนที่อยู่โดยรอบจึงเริ่มล้อมวงเข้ามา แม้แต่เจ้าเฟยชุ่ยก็เริ่มลังเล เมื่อเห็นเนื้อที่ย่างจนไหม้หมดแล้วของตน ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปร่วมวงด้วยเงียบๆ เหลือเพียงองค์หญิงฟางโหรวที่หาทางลงให้กับตนมิได้ นางสะบัดแขนเสื้อด้วยความโมโห แล้วเดินไปนั่งอยู่ด้านข้าง อย่างไม่มีอารมณ์จะกินแม้แต่เนื้อย่างกระทั่งเจินเมี่ยวย่างเสร็จสิบห้าไม้ ฉงสี่เซียนจู่ก็ดึงมือเจินเมี่ยวไว้แล้วเอ่ยว่า คงเมื่อยไปหมดแล้วกระมัง พักก่อนสักครู่เถิด ผู้ที่ล้อมวงเข้ามาทั้งหลายได้แต่เงียบงัน ฉงสี่เซียนจู่จึงเหลือบสายตาขึ้นเอ่ยว่า เนื้อพวกนี้พวกเรามากินด้วยกันเถิด เชื้อพระวงศ์ทั้งหลายจึงเริ่มยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น ต่างคนต่างหยิบเนื้อย่างขึ้นมากินเจินเมี่ยวมิอาจกินเนื้อต่อหน้าคนทั้งหลายนี้ได้ นางจึงหยิบลูกผิงกัวขึ้นมากัดกินด้วยความแค้นเคือง แต่ก็เข้าใจดีว่าฉงสี่กำลังช่วยนางจากสถานการณ์อันกระอักกระอ่วนนี้อยู่ องค์หญิงฟางเหรายกมือขึ้น อังหน้าผากตนแล้วเอ่ยว่า ข้ารู้สึกปวดหัวเล็กน้อย อาจเพราะตากลมมากเกินไป เราแยกย้ายกันดีกว่า ขอบคุณเสด็จพี่ทุกพระองค์ที่มาร่วมงานครั้งนี้เพคะ คนทั้งหลายทราบดีว่าองค์หญิงฟางโหรมีเรื่องในใจ จึงพากันพยักหน้ารับ เมื่อคนไปหมดแล้ว เจ้าเฟิงตี้ที่ซ่อนตัวอยู่ จึงเอ่ยถามคนข้างกายว่า ตัวจริงนางเป็นอย่างไรบ้าง ฝูเฟิงเจินเหรินมีสีหน้าที่คนยากจะคาดเดา จากรูปหน้าของจาหมิงเซียนจู่นั้น เป็นคนที่มีวาสนาจริงๆ ดาวพั่วจินอำนาจยิ่งใหญ่ หากมีนางอยู่ข้างกาย ย่อมต้องช่วยส่งเสริมกัน เจ้าเฟิงตี้พยักหน้าอย่างคนกำลังครุ่นคิดสงสัย แล้วจากอุทยานหลวงไป ฝ่าบาท องค์หญิงฟางโหรขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ให้เข้ามาได้ ไม่นาน องค์หญิงฟางโหรก็เดินเข้ามา แล้วเอ่ยอย่างน่าเอ็นดูว่า ฟางโหรถวายพระพรเสด็จพ่อเพคะ งานเลี้ยงเพิ่งเลิกแท้ๆ เหตุใดถึงมาที่นี่เล่า ลูกคิดถึงเสด็จพ่ออย่างไรเล่าเพคะ เจ้าเฟิงตี้ยิ้มออกมา บุตรสาวผู้นี้ของเขา แม้จะพูดจาเอาแต่ใจไปหน่อย แต่ปากกลับหวานยิ่ง ไม่เหมือนองค์หญิงคนอื่นๆ ที่กลัวแต่จะพูดผิดเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ฟางโหรมาเพราะต้องการของขวัญงั้นหรือ องค์หญิงฟางโหรยิ้มเต็มหน้าแล้วเอ่ยว่าเสด็จพ่อย่อมต้องเตรียมไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่เพคะ เอ่ยถึงตรงนี้รอยยิ้มนั้นก็สะดุดไปนางเม้มริมฝีปากก่อนเอ่ยว่า วันนี้จาหมิงเซียนตู่มาร่วมด้วยลูกได้ยินว่านางยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์แต่ไม่ทราบเหตุใดเสด็จแม่จึงให้นางมาร่วมงานด้วยทั้งยังเตรียมของขวัญเป็นต่างหูไข่มุกคู่หนึ่งให้นางนำมามอบ นางยังเอ่ยไม่ทันจบเจ้าเฟิงตี้ก็หน้าบึ้งขึ้นมา เสด็จแม่เจ้าจะทำเรื่องใดเจ้ามีสิทธิ์สงสัยด้วยหรือฟางเหราเจ้าควรเรียนรู้ธรรมเนียมปฏิบัติให้มาก ขันทีไปส่งองค์หญิงฟางเหรากลับตำหนักที เจินเมี่ยวรู้สึกอึ้งจนตาถลนปากอ้าค้างจริงๆที่นางได้เป็นหนึ่งในผู้ที่สามารถติดตามขบวนขนส่งเสบียงไปยังกองทัพแดนเหนือเพื่อถามไถ่สุขทุกข์ของแม่ทัพหลังจากผ่านความตกใจมาแล้วก็เป็นความรู้สึกยินดีนางจึงเตรียมของออกเดินทางอย่างเบิกบานทว่าฮูหยินผู้เฒ่ากลับรู้สึกจนใจอยู่บ้างจึงเอ่ยกับแม่นมหยางด้วยอารมณ์สับสนว่า หลานสะใภ้ใจกล้าเกินไปหรือไม่นางไม่ถามสักนิดว่าเหตุใดตนจึงสามารถติดตามขบวนขนส่งเสบียงไปที่สนามรบได้นางไม่กลัวสักนิดเลยหรือไร แม้การให้เจินเมี่ยวไปสนามรบจะเป็นความคิดของฮูหยินผู้เฒ่าแต่เมื่อเจาเฟิงตี้มีราชโองการลงมาจริงๆนางกลับเริ่มลังเลขึ้นมาตอนที่นางยังมีกำลังได้เคยติดตามไปสนามรบจริงแต่นั่นเพราะนางมีวรยุทธ์ติดกายหากหลานสะใภ้ใหญ่เกิดเป็นอันใดขึ้นมาแม้เสียใจคงมิทันแล้วแม่นมหยางจึงเอ่ยปลอบใจว่า ต้าไหนในห่วงซื่อจืออย่างไรเจ้าคะทั้งนางไปแล้วก็ให้พักที่ฝั่งด้านหลังของเมืองมิได้อยู่แดนหน้าที่จะพบอันตรายใดได้ฮูหยินผู้เฒ่าวางใจเถิดไม่แน่ว่าตอนที่ซื่อจือกับต้าไหนในกลับมาท่านอาจจะได้อุ้มเหลนอีกคนก็ได้เจ้าค่ะฮูหยินผู้เฒ่าจึงค่อยคลายกังวลลงเล็กน้อยที่นางอยากให้เจินเมี่ยวไปแดนเหนือเพราะฝันประหลาดนั้นของเจินเมี่ยวทำให้นางรู้สึกว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับหลัวเทียนเฉิงไม่มากก็น้อยไม่แน่ว่าหากมีครั้งใดที่จะได้รับอันตรายนางอาจฝันเตือนภัยก่อนก็เป็นได้อีกอย่างการไปรบสักครานั้นมิใช่เวลาสั้นๆจึงจะสามารถรบชนะสงครามแต่ละครั้งล้วนใช้เวลาตอนออกไปรบก็ยังเป็นคนหนุ่มกลับมาอีกครากลายเป็นชายวัยกลางคนไปแล้วก็มีไม่น้อยหลานสะใภ้ใหญ่ไม่มีแม้แต่บุตรไหนเลยจะผ่านช่วงเวลาอันทรมานนี้ไปได้ได้แต่หวังว่าการไปในครั้งนี้จะเกิดผลอย่างที่นางปรารถนาเท่านั้น เจินเมี่ยวไปครานี้ย่อมมิอาจไปมือเปล่าได้ นางต้องนำเครื่องประดับเงินทองที่สตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงบริจาคไปแลกเป็นข้าวของเครื่องใช้ รวมไปถึงกางเกง เสื้อผ้าหนาอุ่น และของใช้อื่นๆไปด้วย ให้สมกับฐานะทูตผู้เป็นตัวแทนของหวงโฮ่วไปเยี่ยมเยือนบรรดาแม่ทัพทหารที่เสียสละเพื่อแผ่นดิน แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มิใช่สิ่งของที่จะตระเตรียมได้ครบในเวลาอันสั้น แต่ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นางก็จัดเตรียมสิ่งของได้ไม่น้อยแล้ว ผ้าแพรผ้าไพร เครื่องประดับราคาแพงเหล่านั้นมิต้องไปสนใจเลย แต่ขนสัตว์หนังสัตว์และเสื้อผ้าชนิดอื่นๆ นางจัดเตรียมเอาไว้หลายหีบแล้ว หลังจากนั้นก็เตรียมเสบียงอาหารที่จะพกพาไปได้สะดวก เช่นผิงกัวก็หั่นเป็นผิงกัวตากแห้งชิ้นเล็กๆ ทั้งยังมีไหน้ำปรุงรสต่างๆ อากาศในช่วงนี้ของทางเหนือไม่มีผัก นางจึงนำผักใบเขียวไปอบแล้วตากให้แห้ง ทำเป็นผักอบแห้ง ยามจะกินก็แค่เอามาแช่กับน้ำร้อน แม้จะมิสดใหม่นัก แต่ก็มีรสชาติอันพิเศษเฉพาะตัวของมันอยู่ ท่ามกลางอากาศอันเหน็บหนาวของแดนเหนือ นี่ก็นับเป็นอาหารเลิศรสเหลือเกินแล้ว ส่วนเนื้อวัวแห้ง เนื้อหมูแห้ง นางก็ทำไว้ไม่น้อยเลย ระยะเวลาที่ผ่านมานี้ เจินเมี่ยวตระเตรียมเสบียงอาหารไม่หยุด ประหนึ่งผึ้งงานตัวน้อย ในที่สุดนางก็ได้มีเวลาพักหายใจบ้าง วันเวลาที่จะออกเดินทางได้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ราชศกจิ้งเต๋อปีที่สิบห้าแรก ย่างสู่ฤดูวสันต์แล้ว แต่อากาศยังคงเหน็บหนาวจนน่าตกใจ ยอดไม้มีน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด บนพื้นกองพะเนินด้วยหิมะหนึ่งชั้น บนถนนมีผู้คนสัญจรไปมาน้อยยิ่ง ส่วนเจินเมี่ยวนั้นนั่งอยู่ในรถม้าที่ล้อมไว้อย่างแน่นหนา มันเคลื่อนล้อห่างจากเมืองหลวงไปทีละน้อยทีละน้อย ตามขบวนขนเสบียงอันยาวเฟื้อยไป การเดินทางครานี้มิใช่การออกไปไหว้พระหรือเที่ยวเล่น จึงมิอาจนำสาวใช้มาได้มากนัก เจินเมี่ยวครุ่นคิดไปมา สุดท้ายก็ให้ชิงใต้ที่หายดีแล้ว กับไปเสาที่สุขุมรอบคอบเป็นผู้ติดตามตน เมื่อเดินทางไปได้สักหลายชั่วยาม นางก็เรียกคนทั้งสองเข้ามาเล่นไพ่เย่จือฆ่าเวลา เมื่อได้ยินเสียงพูดคุยหัวเราะดังลอยออกมาจากรถม้า เซียวมั่วอี่ผู้เป็นหัวหน้าขบวนขนส่งเสบียงในครานี้ถึงกับลอบส่ายหน้า เซียวมั่วอี่เป็นคนของจวนหยวนเวยโห มีฐานะเป็นท่านอาเล็กของเซียวอู๋ซัง เพราะจวนโหมิวางใจหลานชายคนโตของตระกูลที่เพิ่งอยู่ในวัยหนุ่มน้อย จึงได้ส่งเซียวมั่วอี่มาเป็นตัวแทน แม้จะบอกว่าเป็นอา แต่ความจริงเขาเพิ่งจะอายุยี่สิบกว่าๆเท่านั้น เพราะเหตุผลบางอย่างจึงยังมิแต่งงานกระทั่งจนตอนนี้ ทั้งยังเป็นบุตรที่เกิดจากอนุอีกด้วย ไปบอกจาหมิงเซียนจู่หน่อยเถิด ว่าเชิญนางลงจากรถม้ามากินข้าวก่อน เขาหันไปเอ่ยกับรองหัวหน้าขบวน สตรีสูงศักดิ์รูปร่างบอบบางเช่นนี้ คิดว่าอีกไม่นานคงได้อวดครวญไปอีกหลายวันแน่ ไม่รู้ว่าเบื้องบนคิดเช่นไร จึงให้สตรีสูงศักดิ์เป็นผู้ตัวแทนติดตามขบวนเสบียงกองทัพออกมาเช่นนี้ เซียนจู เชิญลงจากรถเพื่อพักกินข้าวก่อนเถิดขอรับ รองหัวหน้าขบวนอายุยังไม่ถึงยี่สิบปี จึงมีความสดใสของหนุ่มน้อยอยู่บ้าง เมื่อเขารู้ว่าในรถม้านี้คือคนที่เขียนบทกวีที่โด่งดังเป็นที่กล่าวถึงอยู่ในขณะนี้ ทั้งยังมีฐานะสูงส่งเป็นถึงเซียนจู่ ก็อดตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาหลายส่วน ม่านถูกเปิดออก เผยให้เห็นใบหน้าด้านข้างที่เคร่งขรึมยิ่งของคนผู้หนึ่ง ทราบแล้ว รองหัวหน้าขบวนลอบพ่นลมหายใจออกมา พลางเอ่ยในใจว่าเซียนจู่ท่านนี้ช่างเป็นคนที่เคร่งขรึมจริงๆ คิดไม่ถึงว่าจะเขียนบทกวีที่อ่อนโยนนุ่มนวลเช่นนั้นออกมาได้ ทว่ารูปโฉมช่างงดงามเหลือเกินจริงๆ คาดว่าคงเป็นสัญชาตญาณของบุรุษ ทำให้เขาเกิดความคิดนี้ขึ้นมาในทันที
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ